สวัสดีค่ะเพื่อนในเพจของเอนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูส้มสตรอเบอรี่ค่ะ วิธีทำก็ง่ายๆนะคะ เราจะแบ่งชั้นน้ำเป็น2ชั้นนะคะ โดยชั้นล่างคือส้มแล้วก็ชั้นบนคือสตรอเบอรี่นะคะ โดยชั้นล่างเราจะใส่ส้มน้ำเชื่อมและเกลือนะคะ ปั่นพร้อมกันเลยค่ะ ชั้นบนใส่สตรอเบอรี่พร้อมไซรัปติ่งฟงค่ะ เพื่อนๆสามารถปั่นตามคลิป A ได้เลยนะคะ ตอนนี้ร้าน A ขายอยู่ตลาดวังหลังนะคะ ตลาดวังหลังแยก 3 นะคะ เพื่อนๆสามารถสั่งผ่าน Get Line Man Gojek นะคะ พิมพ์คำว่าน้ำปั่นและอาหารตามสั่งค่ะ